สวัสดีเพื่อนๆกันด้วยนะครับ วันนี้ก็มีกิจกรรมมาแนะนำนะครับ ก็จะเป็นกิจกรรมวันลอยกระทงนะครับ ก็จะเป็นการลดราคานะครับ มากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ กันเลยทีเดียวนะครับ แล้ววันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการแชร์โพสต์ Facebook กันบ้างนะครับ ก็ ให้เรามาที่ Google นะครับ จากนั้นก็ให้เพื่อนๆทำการ search หาเว็บไซต์ที่มีชื่อว่า KMM นะครับ ขีด ที เอช นะครับ อ่าหรือคลิกลิงก์ได้จากใต้คลิปนี้โดยตรงเลยนะครับ ก็ให้เพื่อนๆทำการคลิกเข้าสู่เว็บไซต์นะครับ พอมาที่หน้าเว็บไซต์แล้วนะครับสำหรับสมาชิกใหม่นะครับ หรือใครที่ยังไม่มีสมาชิกนะครับ เราก็มาสมัครสมาชิกได้จากตรงนี้นะครับ จากนั้นก็เพื่อนๆทำการกรอกข้อมูลให้ครบถ้วนนะครับ แล้วก็อย่าลืมติ๊กถูกศรด้านล่างนี้ด้วยนะครับ จากนั้นก็ทำการกดสมัครสมาชิกนะครับ แต่หากไม่ต้องการจะกรอกข้อมูลนะครับ ก็สามารถสมัครสมาชิกผ่านทาง Gmail โดยตรงได้เลยนะครับ เมื่อเพื่อนๆทำการสมัครสมาชิกเสร็จแล้วนะครับ ก็ให้ทำการย้อนกลับไปที่หน้าเข้าสู่ระบบนะครับ แล้วก็ทำการลงชื่อเข้าใช้งานเว็บไซต์ได้เลยนะครับ เมื่อทำการลงชื่อเข้าใช้งานเว็บไซต์แล้วนะครับ เราก็จะเห็นประกาศแบบนี้อยู่กลางจอแบบนี้นะครับ ก็จะเป็นประกาศสำคัญของทางเว็บไซต์นะครับ บางครั้งก็จะเป็นประกาศการลดราคาแบบเช่นวันนี้ด้วยนะครับ วันนี้ก็จะเป็นวันลอยกระทงนะครับ กิจกรรมลดราคา สาม วันนะครับ ก็ เพื่อนๆคอยอ่านกันด้วยนะครับ ไม่งั้นจะอาจจะพลาดโอกาสดีๆไปได้นะครับทางด้านซ้ายมือนี้ก็จะเป็นบริการของทางเว็บไซต์ที่มีทั้งหมดนะครับ ที่ผมก็จะมาอธิบายแต่ละรายการให้ฟังนะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับ บางบริการก็สามารถหารายได้จากทางเว็บไซต์ด้วยนะครับ ทางด้านบนนี้นะครับจะเป็นยอดเงินคงเหลือที่เราได้เคยเติมไว้นะครับ เดี๋ยวผมก็จะมาสอนวิธีการเติมเงินให้นะครับ ซึ่งทางเว็บไซต์ก็มีช่องทางการเติมเงินให้เราเลือกหลากหลายช่องทางด้วยกันนะครับทีนี้มาดูวิธีการสั่งซื้อโปรโมชั่นสุขสันต์วันสงกรานต์เลยนะครับ ขั้นตอนแรกเราก็ไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับ ก็มา หมวดหมู่ให้เราเลือกเป็นสุขสันต์วันลอยกระทงแบบนี้นะครับ จากนั้นส่วนบริการนะครับ ก็ให้เพื่อนๆเลือกเป็นแชร์โพสต์นะครับ จากนั้นก็อ่านรายละเอียดที่มีไว้ให้นะครับ แล้วก็นำลิงก์มาใส่ในช่องว่างนี้นะครับ วิธีการนำลิงก์มาใส่นะครับ ให้เราไปที่ Facebook นะครับทำการเลือกโพสต์ที่เราต้องการได้เลยนะครับทำการคลิกเข้า คลิกตรงวันหรือเวลานะครับ จากนั้นทำการเปิดโพสต์เป็นสาธารณะนะครับ เมื่อปั๊มเสร็จแล้วสามารถปิดได้ตามปกตินะครับ เป็นส่วนตัวได้นะครับ ทำการคัดลอกลิงก์มาใส่ในเว็บไซต์นะครับ จากนั้นพิมพ์ แชร์ที่ต้องการได้เลยนะครับ ขั้นต่ำอยู่ที่ หนึ่งพัน แชร์นะครับ หนึ่งพัน แชร์ก็แค่ สิบ บาทเองนะครับ ก็ถูกมากๆนะครับ ทำการกดสั่งซื้อนะครับ เมื่อสั่งซื้อเสร็จแล้วนะครับ ก็จะมีข้อความขึ้นมายืนยันแบบนี้นะครับ ก็แสดงว่าเราสั่งซื้อสำเร็จแล้วนะครับ หากไม่สำเร็จจะขึ้นเป็นสีแดงนะครับ และทางเว็บไซต์จะให้รหัสคำสั่งซื้อมาให้เราด้วยนะครับ โดยหากเราเกิดปัญหานะครับ ยอดไม่ขึ้นหรือยอดขึ้นช้านะครับ เราสามารถนำรหัสนี้ไปแจ้งแอดมินได้นะครับ มีแอดมินคอยตรวจสอบและตอบคำถามเราตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะครับ แล้วจะมีรายละเอียดที่เราเพิ่งได้สั่งซื้อไปนะครับ ก็จะเป็นบริการลิงก์ปริมาณและค่าบริการนะครับ หากเพื่อนๆนะครับ ที่ต้องการจะย้อนดูรายละเอียดพวกนี้นะครับ ก็สามารถมาย้อนดูในประวัติการสั่งซื้อได้เลยนะครับ โดยในประวัติการสั่งซื้อนะครับ จะเป็นประวัติการสั่งซื้อที่เราได้สั่งซื้อไปนะครับ ทั้งหมดก็จะรวมอยู่ในนี้นะครับก็จะมีรหัสคำสั่งซื้อนะครับ ปริมาณค่าบริการราคานะครับ บริการที่เราได้ใช้ลิงก์นะครับ แล้วก็มีสถานะบอกอยู่ด้านหลังด้านหลังนี้นะครับ อ่าตอนนี้รอดำเนินการนะครับ เดี๋ยวผมก็จะมาอธิบายอย่างอื่นกันบ้างนะครับ ถ้าเสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับ ก็จะขึ้นแบบนี้นะครับ วิธีการเติมเงินนะครับ ก็จะมีให้เราเลือกถึง หก ช่องทางด้วยกันนะครับ ใครสะดวกทางไหนก็สามารถเติมได้จากช่องทางนั้นเลยนะครับ ก็จะมีสแกน คิว อาร์ Code นะครับ โอนเงินผ่านธนาคารนะครับ True Money Wallet อังเปา Wallet นะครับ เหรียญคริปโตนะครับ จะมีให้เราเลือกถึง สี่ สกุลเงินด้วยกันนะครับ ก็จะเป็น บี ที ซี อี ที เอช บี ซี เอช แล้วก็ ยู เอส ดี ที นะครับ แล้วก็จะเป็น Perfect Money โดยใช้เหรียญ ยู เอส ดี นะครับ ต่อมานะครับ แอปพลิเคชันทางโทรศัพท์นะครับ ก็จะเป็นของ Android นะครับ ตอนนี้ส่วน Apple จะอยู่ในช่วงพัฒนาอยู่ครับ สามารถมาคลิกดาวน์โหลดได้จากหน้านี้เลยนะครับ บริการนะครับ ก็จะเป็นบริการของทางเว็บไซต์นะครับ ที่มีทั้งหมดอยู่ในนี้นะครับ เราสามารถ search หาค้นหาได้เลยนะครับ ว่าเราต้องการจะปั๊มอะไรนะครับ ก็สามารถพิมพ์ได้นะครับ แล้วก็คลิกเข้าไปดูนะครับ ก็จะมีรายละเอียดของแต่ละบริการนะครับ สามารถดูรายละเอียดได้จากด้านหลังนี้นะครับ แล้วกดสั่งซื้อได้จากตรงนี้เลยนะครับ มีคำอธิบายบอกนะครับ บริการแนะนำเพื่อนนะครับ หากใครอยากได้รายได้เสริมนะครับ ก็สามารถ คัดลอกลิงก์ตรงนี้นะครับ ส่งต่อให้คนอื่นนะครับ หากมีการสมัครผ่านลิงก์นี้นะครับ เราก็จะได้อัตราค่าแนะนำ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ จากยอดค่าใช้จ่ายทั้งหมดนะครับ ก็จะมีรายละเอียดบอกแบบนี้นะครับ มีรายได้รวมนะครับ แล้วก็ได้รายได้ ยอดที่รอจ่ายนะครับ สามารถ กดส่ง ส่งเบิกได้จากตรงนี้เลยนะครับ ต่อมานะครับ เป็นวิธีการติดต่อแอดมินนะครับ ให้เรากลับไปที่หน้าแรกนะครับ ก็จะมีการติดต่อสามารถติดต่อแอดมินได้จากตรงนี้เลยนะครับ ก็จะมีการ ติดต่อแอดมิน สองช่องทางด้วยกันนะครับ ก็จะเป็นตัวช่วยเหลือแล้วก็ ไลน์ ไอ ดี นะครับ สามารถแอดไลน์ไปคุยกับแอดมินได้นะครับ ตัวช่วยเหลือนะครับ ก็จะเป็นการ เข้าไปนะครับ แล้วก็พิมพ์ข้อความที่เราต้องการนะครับ โดยให้เราพิมพ์หัวเรื่องนะครับ เลือกหัวข้อเรื่องนะครับ รหัสคำสั่งซื้อนะครับ แล้วก็หัวข้อเรื่องที่เราเลือกนะครับ แล้วก็พิมพ์ข้อความหรือแนบรูปให้แอดมินได้นะครับ แล้วกดส่งตัวนะครับ แอดมินก็จะมาตอบข้อความจะอยู่ด้านซ้ายนี้นะครับ ทีนี้มาดูกันนะครับว่าบริการที่เราได้สั่งซื้อไปนะครับ ขึ้นแล้วหรือยังนะครับ ตอนนี้เวลาผ่านไปไม่ถึง สอง นาทีครับ โพสต์เราก็เริ่มขึ้นมาแล้วนะครับ ให้เพื่อนๆทำการกด refresh ดูได้นะครับ อ่าตอนนี้ก็ขึ้นมาเรื่อยๆเลยนะครับ ก็จะขึ้นไปคนครบนะครับ หากใครนะครับที่สนใจนะครับ ใน สาม วันนี้ก็จะเป็นกิจกรรมการลดราคานะครับ เดี๋ยวผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนี้นะครับ สามารถสมัครและเข้าสู่เว็บไซต์ได้จากลิงก์ด้านล่างเลยนะครับ อ่า ตอนนี้ก็ครบแล้วนะครับ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ